สวัสดีครับชาวกีตาร์ห้าทุ่มวันนี้มีกีตาร์เฟี้ยวมากเลยตัวนี้โอ้โหดูทรง นี่ให้ดูเต็มเต็มเฟรม นี่นี่คือทรงแบบ มันจะเป็นอะไรเป็น Flying V ก็ไม่ใช่เป็น Explorer ก็ไม่ใช่ นะครับ อันนี้คือกีตาร์ยี่ห้อ Lyon Lyon นะครับ by Wash by Washburn เป็นโรงงานลูกของ Washburn นะครับตัวนี้ ยี่สิบสอง fret นะครับ สอง humbucker อ่าสวิตช์สามทางหนึ่งตัวแล้วก็หนึ่ง volume หนึ่งโทนง่ายๆเลยครับ basic ต่อคอเป็นแบบเป็นนี้ครับเป็น bolt on นะครับ คอก็ต่อตรงนี้นี่ลูกบิดดีลูกบิดดีมากขอบอก นิ่มแล้วก็แบบจูนทีละนิดก็มาทีละนิดตามมือเลยลูกบิดตัวนี้ถือว่าได้ใจเลยตั้งแต่ตั้งสายเลยนะครับ ประทับใจเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะเสียง clean มันเป็นยังไงทรงมันโหดขนาดนี้เสียง clean เป็นยังไงเดี๋ยวดูเสียง clean ตัว neck นะครับ อ่าเดี๋ยวดู เสียง clean ตัวผสมกันนะครับ neck กับเสียง bridge ผสมกัน นะครับอ่ามาดูตัว bridge กันนะครับ เอาละ มันโหดๆอย่างนี้ จะมัวมาฟังเสียง clean ก็คงไม่ใช่ที่นะครับฟังเสียงแตกมาเลยดีกว่า นะ อ่าได้ใจวัยรุ่นไหมเดี๋ยวดูนะเสียงแตกตัว neck นะครับ บริดนะครับ อืมถือว่ามันก็แรงอยู่พอตัวแล้วก็เฟี้ยวมากเลยรูปทรงของมันนะครับ Lyon by Washburn นะตัวนี้ งานดีงานดีคอเคยดีใครชอบคออ้วนๆนะครับจะชอบถ้าใครชอบทาง Ibanez น่าจะยังไม่ค่อยถูกใจเพราะคอมันจะอ้วนๆเหมือนคอ Fender เก่าๆมากกว่า ปีเก่านะครับ ใครชอบดูกีตาร์สวยๆแปลกๆหรือมีกีตาร์ใหม่ๆมาให้ดูกันเรื่อยก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ Facebook ให้ด้วย subscribe YouTube Channel กีตาร์ห้าทุ่มให้หน่อยนึงนะครับแล้วกดกระดิ่งเตือนไว้เวลามีคลิปใหม่มันจะเตือนคุณก่อนเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาให้ดูกันเรื่อยๆเรื่องกีตาร์ให้สนุกแล้วกันครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ